พบกับเราอีกแล้วครับ AttitudeX วันนี้ที่เดิมที่ที่คุ้นเคยที่ไหนครับ
บึงตะโก้ครับ
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.
คุณเคยเห็นแต่ wake แบบนั่งแบบอะไร เดี๋ยววันนี้มันมี wake แปดเดี๋ยวจะไปดูว่ามี wake อะไรบ้าง
เบรกแปดเลยนะ
เออแปลกๆเลยไม่ไม่แปลกไม่ใช่
เออ แปลกๆเลย
Attitude
เออ
เออ เดี๋ยวมีน้องอ้นโดดเหินฟ้าแน่นอน เออ อันนี้พูดพูดดักไว้ก่อนนะ ต้องเหินยังไงต้องเหินนะพูดอย่างเงี้ย
เออ แต่เอ้ยหางานให้กูอีกแล้ว
ยังไงก็ต้องทำอ่ะ
อืม มีอะไรบ้าง ไปเดินมา
ไป ลุยอันนี้นะครับ
มาแล้วครับนี่ บอร์ดที่เราจะเล่นภายในวันนี้ เดี๋ยวดูดูก่อน
ดู
ดูบอร์ดกันครับ
นี่ครับ บอร์ดหัวเรือนะครับ <laughs> หัวมันจะเป็นทรงแหลมๆอย่างเงี้ยครับ แจ๋วมาก เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหน แล้วก็นี่ครับ อีกอันหนึ่งสกีน้ำสามารถแยกจากกันได้
เออ ดูเดี๋ยวน้องอ้นจะเล่นให้ดูครับ
เฮ้ย ใช่กู
อ้าวใช่ดิคนเป็นคนในนี้ก็ต้องเล่นอ่ะ
แล้วก็ อันนี้แบบธรรมดา เนี่ย
แต่เดี๋ยวจะออกแบบเท่
เดี๋ยวเออเดี๋ยวจะออกแบบแปลกๆ แล้วก็มีอันนี้
ๆอันนี้ก็อืม
เวกสเก็ต
อันนี้คือแบบกระโดดตีลังกาสามร้อยหกสิบองศาลงไป
เออ เดี๋ยวมี เดี๋ยวนั่งนั่งออกนั่งบนนี้นั่งขัดสมาธิบนนี้ออกให้ดู เดี๋ยวลองอะไรแปลกๆกัน แล้วก็นี่สองอย่าง
ก็เหมือนเดิม
เออ
แต่เดี๋ยวตัวนี้จะไปเล่นท่าในน้ำให้ดู เล่นได้เหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวจะหมุนแบบสามร้อยหกสิบอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันแต่ก่อนอื่นนี่เลย
นี่นี่ตัวสำคัญหนึ่งว่าผมใส่เสื้อชูชีพกลับหลังทำไม เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูกัน ไปไปดูอันแรกเลยไป
ลุย
มาครับแอดจูต้องแบบเท่ๆนี้ครับนี่ดูเนโนบอร์ดนะ
มึงโดดไปเลยเหรอ
โดนแบบสปริงเลยนะ
เฮ้ยสูงไม่เปล่าพระเอก
ไอ้ใครวะนะบอยยูหลบกันเนี่ย
มันจะหวัด มันจะหวัดเสียวเกินไปนะ
จับจับสองมือไหมอ่าโอเค ไป
เอาเชือกหลุด อย่าเพิ่งนะพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปแล้วนะครับ ไปเลย
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ไปครับยังยังหลอกหลอกหลอก
หลอกพี่หลอกพี่หลอก
ไป วู้ฮู้เฮ้ยหล่อเฉย
มา โดดหรือว่าโดดโดดเลย เอานะ ดูครับไอ้จุด X ดูหันไปน้องๆหนูอยากทำตามเลย
ไปแล้ว
นี่ เดี๋ยวผมจะนั่งสมาธิบนอันนี้ไปตามดูเลยครับ ไปครับ สร้างสมาธิออก ลุย ช่วยด้วย
Oh, he's doing it! He's doing it! He's doing it!
โอ้โห นั่งนั่งแก้
ไม่โดดเหรอ
โอเค ไม่ถูกป่ะเนี่ย ทางไหนก็ได้ใช่ไหม มาครับ ดูอีกรอบ
ไอ้เหี้ยเสือแม่ง
สควอตไว้ ท่านี้ตลอดทางใช่ไหม
ไป โว้ยคนแจ๋วอ่ะ
ขาจะฉีกไปแล้ว
ขาเดียวขาเดียว เฮ้ยเอลซ่า
มั่ว ลำบากไว้แบบนี้
ลำบากดิ ล่วงทีก็ต้องมาใส่ที
เอียงบอกไปก็ได้
เราวันนักแค่อะ เหยียบแผ่นไม่โดน
ไฟบือว่ะ ดูครับ ดู ท่าสวยขนาดไหน สวยเปล่า
สวย
รองเท้าแตะก็เล่นได้ไป
ไปออกไป เย้ไป เย้ ก็เอ็นหลังก่อน
ไปครับ มาแล้ว
โอเค
เตรียมพร้อม
ไปแล้ว
ขาฉีก
เราเหมือนเหมือนพุ่งลงน้ำมาเลยอ่ะ
วอร์มเท้าแตะครับ
โก้
สควอตไปครับ
ไปแล้วครับ
ทิ้งตูดลงหลังหน่อยไป
รอบที่สี่
ไปแล้วครับ
ฮู้ คอส
ขาขาขาอีหลังเร็ว อ่ะอีกรอบนึงก็มาลองหน้าออกก็ได้อีกที
อี เอฟ No ซี ซี
นั่นน่ะยากกว่า
จบ
คนสู้ชีวิต คนสู้ชีวิตจริงๆ
เอาไปนับในคลิปเอา
ไป
ขอไป ขาตรงไป
เย็นละ
เฮ้ยเอาว่ะ
เออทำได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
ขี่คอไปเลยขี่คอไปเลย
เอาเอาขึ้นไป
คอเลย
ขี่คอเลย
เอาเลยมา
คอ คอหลังเลย
ก่อหลังเลย ก่อก่อรัดไอ้นี่เลย
เกาะแน่นๆเลย
ยืนยืนขึ้นเลยยืนเลยยืนเลย
ยืนเลยยืนหลังเลย
ยืนเลยยืนเลยยืนขึ้นมา
เออ
นั่นแหละ
เอ อยืนได้
รัดคอไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
ไปเลยสบายเตรียมตัว
สบาย
เฮ้ย
เอานะอย่าเผลอปล่อยมือนะ
ติ๋มบังกล้องเขา ไป
เออแค่นี้แหละ
ครับแล้ววันนี้ภารกิจของเราก็เรียบร้อย
เรียบร้อยคือ
เหนื่อย เหนื่อยชิบหายเลยโคตรเหนื่อยดูหน้าผมเป็นแดงหน้าแต่สนุกครับวันนี้หลากหลายมากอะไรแปลกๆอะไรบ้าๆเราลองมาหมดวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เหนื่อย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคลิปเดี๋ยวไปดูในคลิปดีกว่าก็
เออ
อันนี้ก็ส่งท้ายครับก็ขอบคุณเหมือนเดิมบึงตะโกเหมือนเดิมไม่ไปไหนไปไหนไม่ได้ละ
ครับ ที่นี่ บ้านหลังที่สอง
เออ
เดี๋ยวมีอีกหลายคลิปรอดูได้เลยครับยาว
อืมเผื่อใครเผื่อใครอยากจะมาเล่นนะครับ
ๆอ่า
แนะนำได้แล้วก็มีส่วนลดให้นะครับ
ครับแล้วก็ใครอยากให้ผมทำอะไรแบบที่บึงตะโก้ก็คอมเมนต์มาได้ครับใครจะไปรู้ต่อไปอาจจะแก้ผ้าแล้วก็ no board no เสื้อผ้าไปเลยก็ได้โอเค
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube Attitude ด้วยนะครับแล้วก็มี Facebook Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับของช่อง Attitude เนี่ยก็ฝากไอ จี ผมไปด้วยครับทั้ง IG Facebook ผมนะครับก็มีเรื่องราวดีเกี่ยวกับ Forex การเทรดนะครับแล้วก็เรื่องของทาง วิศวกรรมต่างครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับก็รอชมคลิปต่อไปครับ ไปครับ
ลุย
สวัสดีครับ
เพิ่งมาใส่ตอนเดี๋ยวมันตัน ได้หยีได้หยี
เฮ้ยบ้านกู
ได้
โอ้โหเหี้ย
โอ้ต้องตัดออกอีกดิ
เออ
เอาลงด้วยเหรอ
เมื่อตัดออกอากาศ
เซนเซอร์เซนเซอร์ ตุ๊ดตุ๊ด
ดูครับดูอารยธรรม ส่องส่องเข้าไปดูมีแผนที่อยู่
ตบสักทีดิเหี้ยโอ้
อะไรลายแทงขุมทรัพย์เจ้าแห่งโจรสลัดอยู่ที่นั่น
เราไปมาทำไมวะ
เฮ้ยเสือ
แล้วหัวกูแบบว่า
พี่ก็ถามมีเสื้อเปล่า